หมสุขาก็ดั้งเสียงเมื่อใดกฤีิออนได้กอเขากกยเฮ็ดการดีกู้สูค่ะที่กวดทำบุ้นเฮ็ดการดีกู้สูวัดไหลในห้องกวาดโดยจอมกันกากรก่อนดังชุดก็ออกเดินทางโดยรถไฟฟ้าค่ะเนาะสายสีเหลืองลงสถานีลาดพร้าวสุดสายพอขาขึ้นดังแท็กซี่กวาดทงต่อหนึ่งค่ะใจ้เวลาการเดินทางก็ประมาณหนึ่งจุมองค่ะได้ก่อเขาขากำได้กอถึงไม่แล้วค่ะเยกก็อมาด้วยอวัตจุดจิระจิวัดจืสังเลยค่ะเนาะจิวัดได้ห้องว่าวัดวิลุวานารามนะค่ะอันนั้นก็ห้องว่าว ขอพรย้อนชูไว้หลวงพ่อใหญ่ก่อนคเนะในหนังกลางใจใครมีใครเปลี่ยนเขาก็มาขอพรย้อนชูหลวงพ่อใหญ่ในตั้งยิงอันเต็มทนไหนวะได้ก็เขาใครูะได้ก็เขาอยอยู่ในกรุงเทพเพราะครมาขอพรย้อนชูก็มากับไว้ขอพรลค่ะเนอได้ก็เขาเยาก็เขาก็ขึ้นดีกว่าแบบไว้ขอพรในทำนักกาในคนานะจีงมันได้ห้องว่า ทำนักขราดเนี่ยค่ะแต่ก็อเขาความใจเขาก็ดีห้องว่าทำนักกา้าเนี่ยค่ะนะก่อนที่ก่อาไว้เขาก็มาใส่เงินหลูกซื้อคงมไาลายก่อนคะ่ะนะมันก่อีมีเต้นเต้นหัวน้ำจาก,กว่าเจ้านคะ่ะเขาก็มาลึกคงมไาลายว่าเขาชอบสียอะไรในคะ่ะนะส่วนขาดั้งมีเจ้าเฮิร์นได้ไดีเอาสีขาวนน่อ่ะค่ะสีขาวเหลืองในค่ะนะ,ะออกขาะ่อเลยคงมไาลายเ,าเขาก็กว่าไว้ขอพรย้อนสู้คะ่ะนอหนักตั้งใจเขากใครมีใครเป็นนั่นเขาก็ย้อนสู้คะ่ะกูก็ได้ก่อเขาใครมากกับไปย้อนสู้ก่อ มาไล่นอตีอยู่วัดเต้อยู่ในเขตดอนเมืองค่ะด้กอเขาสังจัวัดตนกอเขาใครมาได้จึงก็นั่งแท็กซี่แล้วก็บอกเจ้าแท็กซี่เขาเขามาส่งถึงตีมันเยาค่ะชื่อวัดเต้วัดวิลุวัดนาลามในวัดด้กอเขาอำนันก็วัดไฝเคียวในกอเขาคู่กันมดเจ้าค่ะอยู่ในเขตดอนเมืองคานอต้กอเขา เราก็ข,าขึ้นมาไหวนักข่ารแต่ละสำนักกันเนาะพอเขาไล่ขอพรเย้าเรียบร้อยเราก็เอาหรียญอันเท่ามีนันเราก็วางลงกว่าเราก็ได้ขอขึข้นาไหวนักข่ารสำนักสองก็ได้ขอข,ขึ้ขา,าไหวกูสำนักคณไะได้ขอขึ้เพราะเขาไว้เย้าก็เอวี๋เหรียญอันเท่ามีนันก็เาก็วางลงกว่าเหมือนเก่าไอ้ก็เด้ขอในวัดในคณะเขาเฮ็ดไว้ฮางลีฮางลีอันได้ขาสายยาจืนเสือ โดยตั้งหลายกหางดีกว่าบัวดาได้ก่อเขาบัว่าวได้ก่อเขาเคยมาขอพอนย้อนซูในปม่มฮูเซนตั้งก็ต้องถามมาไรคานอขาหมอกปันลัยอยู่ขาตอนตาบพี่น้องไอ้กอนชื่ออันหนึ่อูเซนตั้งดีกว่าแน่นคานอออกขายยินจูงพบเจอเยาะเย้ยนำนำขาก็ทั้งเสียงตอนตามเมื่อไนได้มีคนาแกงเก่าขาเฮยอยู่ลีกินวันขัดเย็ช่มฉับโกกุคงวนขาใหม่สูงขา